สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมรายการในช่องสวนพอดีนะครับ อ่าเพราะสถานการณ์ ก็คือช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ น้ำ ใน สระของเราก็คือเต็มความจุนะครับ เต็มความจุ ทีนี้เราจะมาอธิบายเรื่อง อ่าระบบโซลาร์เซลล์ ที่เป็นระบบ ดูดน้ำบาดาลนะครับ สูบน้ำบาดาลขึ้นมาเพื่อที่ที่จะใส่บ่อนะครับ ในสถานการณ์ที่น้ำเต็มบ่อแล้วเนี่ย บางท่านอาจจะไม่เข้าใจแล้วก็ ปิดระบบนะครับ ก็คือไม่ให้ทำงาน จริงๆแล้วระบบการดูดน้ำด้วย ปั๊มดูดน้ำลึกหรือ submerse นะครับ ต้องให้เขาได้ทำงานนะครับ อย่างน้อยก็อาทิตย์ละหนึ่งวัน เพราะว่าไม่งั้นจะเกิดปัญหานะครับ มันจะเกิดปัญหาเรื่องของ ฝุ่น เรื่องของดิน เศษหิน แล้วก็พวกเกลือแร่นะครับ อาจจะเข้าไปติดใบพัด นะครับ วิธี ป้องกันแล้วก็ดูแลรักษาเนี่ยก็คือเราต้องเปิดน้ำทุกๆสัปดาห์นะครับ อย่างน้อยก็สัปดาห์ละหนึ่งวันนะครับ เปิดให้เขาทำงานได้สัปดาห์ละหนึ่งวัน นะครับเพราะว่าถ้าเกิดปัญหาอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็คือ อตัว submerse ถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ย เราต้องรื้อใหม่นะครับ เราต้องยกขึ้นมาใหม่ บางทีก็ ถ้าเป็นชั้นหินที่เป็นหินอ่อน นะครับ บ่ออาจจะทรุดนะครับ ช่วงนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ไม่ได้ดูดน้ำเนี่ยก็คือบ่ออาจจะทรุด เกษตรกรติดใบพัดนะครับทำงานไม่ได้ แล้วก็บางทีก็อาจจะมีร่องน้ำอาจจะโดนฝุ่น อุดตันนะครับ อาจจะอุดตันได้ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย น้ำในร่องหินก็จะไหลก็เหมือนเหมือนเหมือนกันกับน้ำไหลธรรมดาครับ เป็นน้ำห้วย แต่อยู่ในชั้นหิน ก็คือ เราต้องทำให้เขาได้ทำงานตลอดนะครับทำงานอยู่เรื่อยๆ นะครับเพื่อ ยืดอายุการใช้งานของ ระบบโซลาร์เซลล์เราก็ต้องเปิดนะครับ ก็คือ เราจะยืดอายุการใช้งาน ให้เขาใช้งานได้ เป็นปกตินะครับเราก็เปิดทุกๆสัปดาห์นะครับตอนนี้เราก็เปิดไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ เรื่องของโซลาร์เซลล์เนี่ย ก็คือต้นทุนค่อนข้างจะสูงนะครับแต่ก็คุ้ม ตอนนี้ก็เริ่มไหลแล้วครับเวลาเกือบๆจะแปดโมงก็ไหลแล้ว อย่าลืมนะครับ ถึงแม้น้ำจะเต็ม เต็มความจุของบ่อของสระแล้ว เราก็ควรจะเปิดอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งวันนะครับ เพื่อให้การทำงานเขาเป็นปกตินะครับ จะไม่มีตะกอนจะไม่มีฝุ่น ไม่มีเกลือแร่ไปติดใบพัด แล้วก็บ่อจะไม่ทรุดนะครับครับนี่ก็คือเรื่องของเทคนิคเบื้องต้นนะครับ เป็นเทคนิคเบื้องต้นในการดูแล การดูแลและการบำรุงรักษาตัวของระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็คือถ้าเราทำถ้าเราดูแลรักษานะครับ ดูแลรักษาได้เนี่ยเขาจะอยู่อายุการใช้งานเขาของแผงเนี่ย อายุการใช้งานของแผงเนี่ย ก็คือประสิทธิภาพของแผงเนี่ยจะอยู่ สิบสอง ปีนะครับ สิบสอง ปีแล้วก็ตัว ตัวที่เป็น submerse เองเนี่ย ตัว submerse นะครับ ตัวปั๊มดูดน้ำลึกเนี่ย อายุเฉลี่ยในการทำงานก็ประมาณ สี่ ปีนะครับ สี่ถึงห้า ปีนะครับ คือผมเคยเจอปัญหาเรื่องของการพักบ่อไว้นานเกินไป แล้วก็ไม่สามารถทำงานได้นะครับ คือปัญหาหน้างานเราเคยเจอมา ไม่สามารถดูดน้ำได้เนี่ยก็คืออาจจะเกิดจากอ่าเป็นฝุ่นไปติดใบพัดเป็นเศษหินเล็กๆนะครับ เข้าไปติดใบพัดของ submerse แล้วก็ปัญหาบ่อทรุด ถ้าเกิดบ่อทรุดเนี่ยต้องเจาะใหม่เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดติดใบพัดเนี่ยเราก็แค่ยกขึ้นมาแล้วก็มาทำความสะอาดมาล้าง ปัญหาเรื่องบ่อทรุดเนี่ยคือเราต้องทิ้ง submerse แล้วก็เราต้องซื้อชุดใหม่เจาะบ่อใหม่ ตัวนั้นก็คือจะทำให้เราเสียโอกาส เสียเงินในการซ่อมแซมนะครับ การดูแลเรื่องของระบบเพื่อให้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็จะนำมาเสนอเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าในสวนของเราก็มีตัวนี้เราใช้อยู่ เราใช้อยู่แล้วก็เรารับบริการจำหน่ายและติดตั้งด้วยนะครับ ตัวนี้ ส่วนอุปกรณ์ในตู้ control เนี่ย ถึงแม้เราจะพักแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับ ตัวนั้นไม่ใช่ปัญหา อุปกรณ์ที่เป็นอ่าเบเกอร์ เป็น ดี ซี Surge นะครับ ตัวนั้นจะไม่ใช่ปัญหา แต่ตัวปัญหาจะอยู่ที่บ่อกับตัว submerse เป็นส่วนใหญ่นะครับ ที่เราเจอมา ครับสำหรับใครที่ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์เพื่อดูดน้ำบาดาล ในไร่นานะครับ เพื่อได้ประสิทธิภาพประสิทธิภาพที่คุ้มค่านะครับ ก็คือเราต้องต้องทำนะครับ เราต้องให้เขาได้ทำงาน คือการทำงานที่เป็นปกติเนี่ยจะยืดอายุการใช้งาน ของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ครับสำหรับเช้านี้ก็ คงจะ จบคลิปแค่นี้นะครับ ฝากไว้นะครับก็คือ ท่านใดที่มีระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยควรจะเปิดให้เขาทำงานเรื่อยๆนะครับ ทุกสัปดาห์นะ ทุกสัปดาห์นะครับ อย่าให้เขาหยุดไปเลย โดย ถึงระดับน้ำที่ลดลงแล้วเราค่อยเปิด บางท่านอาจจะมีปัญหาบางครั้งนะครับ บางครั้งอาจจะมีปัญหาแล้วก็เราอาจจะสูญเสีย ค่าซ่อมบำรุงมากเกินไป นะครับ ฝากไว้นะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับผม